สวัสดีจ้า วันนี้เด้อ เฮาสิมากินข้าวกับ ปลาทอด ปลาทอดแดดเดียวทำเอง ไม่ถึงบ่ทอดแดดดอก หน่อยแดดอยู่ ก็ ใส่ ชูรสลงไปในข้าวนะ น้ำปลา เฮาสิเฮ็ดน้ำพริกนั่นแหละ แต่ว่า สูตรย่อ ใส่พริกนิดหน่อย ไม่ใส่เยอะ แสบท้อง คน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 ในนี้ปลา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เขาเนี่ย วัน บ่ได้ลงคลิปหลายวันมากแล้ว ปลาทอด หน้าตาก็จะประมาณนี้ มักไผมักมันนะจ้ะ มากินแนวนี้ก็ต้องกินแนวนี้ เป็นคนกินแบบกินง่ายๆอ่ะจ้ะบ่ค่อยแบบ <laughs> บ่ค่อยนี่กับการกินบันได เนี่ยค่ะ จะแซ่บบ่ แซ่บละ มาจ้ะมากินกันโลด แป๊บนึง ขั้นเวลาขายน้ำแป๊บ แซ่บ แซ่บ เหมือนแบบ นี่เลย เปิดมือ เปิดมือก่อน มา จะมักใส่ เกลือ รสดี ชูรสหน่อยๆแซ่บ อร่อยนะ ลองทำกินมึงนะจ๊ะ ปลาแดดเดียว แซ่บ เปิดมือ อร่อยเลย <laughs> หิว มาแล้วจ้า ข้าวเที่ยงนำกัน ขายของนำ กินข้าวนำ อาหารอาจจะบ่เลิศหรูเด้อ แล้วก็แซ่บ กินเพื่ออยู่อะจ้ะ เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องกินเพื่ออยู่นะ หายอ่ะ มือล่างเลยจ้ะ อย่าดราม่า <laughs> บางคนบอกแล้วคือเดียแท้ แต่มือ เขาเนาะพี่น้องเป็นแบบ ไม่ได้มือคนอื่นมาใส่ มันก็ต้องเกิดให้รถ อันใดมีความสุขเฮ็ดเอาได้ ไปซีเรียสอย่างมากมายเนาะ แซ่บอ่ะ อร่อย มาอย่าง วันนี้ก็ขายของเงียบๆพี่น้อง กรุงเทพมันเงียบเป็นอาทิตย์แล้ว อร่อย อร่อยมาก ทำงานต้องตัดส้มตำแล้ว ไปเดี๋ยวเท่านั้น เอาจ้า สำหรับคลิปนี้ <laughs> มันไม่ยังมากมาย มันไม่ยังทำร้ายร่างสาวหนุ่ยได้ กินอย่างเดียว บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ